Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนี่ เขายิ้มอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้ามาแชลหมาน้อยผู้น่ารักนะคะทุกคนนี่ เขาแบก อะไรมาด้วยนี่ทุกคนจื้อดู โอ้ นี่เขาหัวเขาหมุนได้ด้วยนะนี่หมุนซ้ายหมุนขวาไปได้ด้วยนี่ แล้วก็มีไฟอยู่ตรงหน้าอกด้วย แล้วก็มีช่องใส่ถ่านอยู่ใต้ท้อง เดี๋ยวเรามาเปิดเล่นกันเลยดีกว่า นี่ ว้าว นี่เจ้ามาแชล ว้าว ว้าว มันไปนู่นเลยทุกคน นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดินตัวเดียวมันจะเหงาเงา เดี๋ยวเราให้ หมูน้อยเดินด้วยดีกว่า นี่ แล้วก็จะมีเจ้า ลิงซิมแพนซีด้วย โอ้โห เสียงดังมากเลยทุกคน นี่เดินไปหาเพื่อนแล้ว แล้วก็จะมีเจ้าเป็ดดัก อยู่ตรงไหนนะ นี่ทุกคนช่องเปิดเขาอยู่นี่ ว้าว เดี๋ยวเราเอามาแชลมาเล่นด้วยกับเจ้าเป็ดดีกว่า มาแชลอยู่ไหนนะ นี่ ทุกคน อ้าว มาแชลหลุดไปแล้ว นี่ ว้าว นี่เจ้ามาแชลน้อยน่ารักของเรา นี่เดินเร็วด้วยนะคะทุกคน ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย